มาต่อกันที่ท่านเกิดในวันศุกร์นะคะสิบ สิบเอ็ด สิบสองเป็นพลังงานรวมนะคะแรนดอมนะสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ปลายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภามาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าดวงของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะ การเงินการงานความรักเช่นเดิมนะคะอุ๊ย ท่านมีงานเสริมนะท่านที่เกิดในวันศุกร์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะในเจ้าของดวงชะตานะคะ คุณจะมีชื่อเสียงทางการงานนะคะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะจะได้ข่าวดีเรื่องงานนะคะ จะมีงาน งานหลักอยู่แล้วแล้วก็มีงานเสริมเข้ามาอีกไม่ต่ำกว่าสองงานดวงชะตาของท่านกำลังเปิดนะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะเห็นไหม ท่านจะมีชื่อเสียง ในสายงานนะคะ ตำแหน่งแฟนตำแหน่งแฟนรอรอโทรศัพท์แฟนอยู่หรือเปล่านะคะหรือไม่ก็ มีงอนกันเดี๋ยวก็ดีกันนะเนี่ยนะคะเหมือนงอนกันมาแล้วแหละ นะคะ อืมท่านท่านมีโชคดีเรื่องการงานเด้อ ตำแหน่งตำแหน่งบ้านเจ้าที่ดีมากเจ้าที่ดูแลดีมากนะคะเจ้าที่เจ้าทางดีมากนะตำแหน่งบ้านของคุณนะคะ อุ้ย ดวงดีดวงดีนะคนเกิดวันศุกร์จะได้เพื่อเจอเพื่อนเก่านะคะเนี่ยนะ ตำแหน่งเงินดีมากค่ะทุกคนนะคะเอาเริ่มตั้งแต่เจ้าของดวงชะตาก่อนเลยนะคะ งานของคุณที่คุณกำลังทำอยู่งานออนไลน์นะคะงานออนไลน์ หรือไม่ก็จะได้ข่าวดีทางโทรศัพท์เกี่ยวกับงานนะสำหรับคนที่รองานอยู่นะ งานของคุณจะส่งเสริมให้คุณนะคะงานเสริมจะทำให้คุณมีชื่อเสียงเป็นสตาร์นะคะเป็นจะมีดาวมีออร่านะช่วงนี้นะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ตำแหน่งตำแหน่งงานจะได้ข่าวดีงานใหม่ที่กำลังรอจะได้ข่าวดีเรื่องงานตอนนี้เหมือนคุณลุยงานเต็มที่นะพื้นดวงตอนนี้เหมือนมีความเข้มแข็งในตัวแบบขยันเป็นพิเศษนะคะ ลูกหลานบริวารอาจจะมาหาหรือไม่คุณก็จะได้เดินทางนะลูกหลานบริวารก็แข็งขันขยันนะคะช่วงนี้นะ ตำแหน่งคนใกล้ตัวจะขี้เหนียวกับคุณนะคะเหมือนเขาซ่อนเงินคุณนะเนี่ยนะ <laughs> คนที่คุณรักนะคะเขาอาจจะแอบเก็บตังค์อยู่เงียบๆนะคะ แต่ว่าคุณปลายสัปดาห์นี้นะคุณจะได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนจะเจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าสำหรับคนโสดจะเจอแฟนเก่าแฟนสมัยเพื่อนสมัยเรียนเด็กๆนะคะจะได้ของกินของฝากจากเพื่อนด้วยนะคะการเงินดีจะได้เงินก้อนนะ ความในใจคุณอยากสร้างฐานะคุณออยากให้ ทำให้ตัวเองมีชีวิตที่เพียบพร้อมมีโอกาสสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีมากนะคะตำแหน่งบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากนะคะดูแลคนในบ้านคุ้มครองนะคะ ตำแหน่งบ้านให้โชคให้ลาภหรือสัตว์เลี้ยงก็ให้โชคด้วยนะคะเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านสร้างบ้านแปลงเรือนหรืออยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์หรืออาจจะอยากไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองกับแฟนสำเร็จนะคะ อ่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยแต่แต่ถ้าคนที่งอนกับแฟนอยู่นานไม่นานเขาจะติดต่อกลับมานะคะ สำหรับคนโสดนะคะคนโสดตอนนี้คุณจะมีออร่าในตัวมีเสน่ห์นะคะ อ่ามีเสน่ห์จะมีจะจะได้ข่าวดีจากทางไกลหรือไม่ก็จะมีคนทางไกลมาขายขนมจีบหรืออาจจะได้ได้อ่าได้แฟน ได้แฟนที่มีอายุน้อยกว่าหรือว่าอ่ามีนิสัยแบบเด็กๆคุยด้วยแล้วมีความสุขนะคะอุ้ยท่านที่เกิดในวันศุกร์สัปดาห์นี้ทำไมแบบดีจังเลยแล้วก็ โชคลาภโชคลาภก่อนเลยนะคะใครที่ไม่มีเลขในใจก็ตามเถอะขอให้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้สักสองสามใบนะคะมีโอกาสมีโชคแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าเลขหน้าไพ่ก่อนเลยนะคะเลขหน้าไพ่นะคะอ่าเลขหน้าไพ่มีสามนะคะมีหนึ่ง มีหนึ่งแล้วก็มีหกค่ะทุกคนนะ มีหกแล้วก็มีสี่อ่ะอุ้ยเลขหน้าไพ่เยอะจังนะไพ่กองเนี้ยเพราะว่า <laughs> ไพ่ออกมาสวยอะนะ แล้วก็สีนำโชคค่ะทุกคนสีนำโชคนะคะสีขาวนะ สีขาวนะ คนที่เกิดวันศุกร์ควรจะใส่สีขาวกับสีฟ้านะคะสีฟ้าออก ฟ้าครามนะคะสีนำโชคของคุณนะคะ วันที่ดีตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะยี่สิบแปด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ารู้สึกจะรู้จักมีสติในการใช้จ่ายนะคะ สามสิบดีมากสามสิบเอ็ดดี วันที่หนึ่งดีนะคะแต่วันที่สองรู้สึกว่าอยากพักผ่อนอยากจะนอนนิ่งๆหรือไม่สุขภาพคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะในวันที่สองนะโอ้ยโชคดีจังเลยท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำมาอ่าไพ่ออกมาแบบ แม่นที่สุดนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีมากไม่มีเสียเลยนะทุกคนนะงอนกันเขาก็จะติดต่อกลับมานะสำหรับคนที่งอนกับแฟนหรือไม่ก็อาจจะมี ข่าวดีจากทางไกลอาจจะได้แฟนต่างชาติต่างภาษาหรืออายุต่างกันนะคะทุกคนนะขอให้โชคดีขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ขอให้มีความสุขถูกหวยเด้อนะคะนะ